สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวกับ แม่มะลิแม่มะลิได้หยังมื้อนี้
หนึ่งปลาพี่น้อง
หนึ่งปลาปิดแก๊ส
ห่อน น้องบอลมาจับนี่แม่
อือหื
เอาผักก่อน ยิ้มหน่อยได้อลูกหน่อยจะยาเด้อ
เออมันสิย่อยมาใส่กูเด้มึงอย่าแกงมาเด้
อย่อยใส่งาด้วยนะ อืมหนึ่งปลาครับ กินข้าว กับตำแจ่ว
เอามาถือไว้ลูก
ถือไปลูก อืม ข้างไว้เออ โอ้โหปลา ปลาตัวนี้แม่มะลิซื้อมา
ร้อยหนึ่ง
มึงบอกเต่าห้อง
ร้อยหนึ่งครับ แล้วแม่ก็ใส่ตะไคร้ใส่พริกไทยใส่หอมมักอืม นี่เดี๋ยวให้ย่ากินกับข้าว กับแจ่ว ปลาร้าสับ
อืม
กินเครื่องนึงมาแม่
กินเครื่องนึง
เดี๋ยวมันบ่หมดดอกอ่ะกินข้าวกับย่าลูก
ครึ่งเดียวก็กินบ่เบิดดอกลูก
เอ้ยหลาย
ไปกินเที่ยง
อืมไว้กินเที่ยง
ตำบักทั่ว
ให้พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันโอ้ยแดดร้อน
พอกินข้าวกันประเภท
กินข้าวกับหนึ่งปลาครับ หนึ่งปลาใส่กอกแจ่ว
ไม่อยากไปหานะลูก
งามมาทั้งพี่ลูก
มาถึง แล้วมาถึง
อืม ผักกาด กินเลยลูก หนึ่งปลา ปลาร้าสับ แจ่วบองมาแม่ อืมแซ่บๆนำกันยามเช้า
มันกลางนะ
โอ้โห แซ่บบ่บอล
ถ้าอันนี้มันเคยเอาอันจิ้มอันนี้ก็ได้ลูก
ฮ้อนบ่
นอนจน
น้ำจิ้มอันนี้ไหมน้ำจิ้มอันนี้
โอ้ย ก็บ่เป่าก่อนเนาะ
น้ำจิ้มสุกี้ใส่ถ้วย
มันก็ว่ามันสิเย็น
อืม มีบักม่วงสุกนำ
ใส่ถ้วยหน่อยมาเลย
ลูกไปสูนเออไปสูนไฟ
ใส่กอก อืม แก้วปลาร้า
สอนมันนำลูก
มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินเลยแต่หน่อยกินแล้ว แซ่บอยู่บ่ แต่หน่อยกินน้ำเต้าหู้มาจาก ตลาดเมื่อกี้ กับปลาท่องโก นั่งถามแม่ ก็เลยอิ่มพี่น้อง ซิมให้มึงสักคำ
อืมเจ้าจะมา
อือหือ อ่ะ อือหือ
ได้บ่บอล ไปใส่ดอก
ใส่ผัก
อืมจะเอา
โอ้แต่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ห่อนพักกันแล้ว
จะกินคือแปลสารนะแปลปลาแท้
อืมนี่กินปลาซาจะบ่
อืม
เอากุ้งก็มีบ่แม่นบ่อยู่ในบ้าน
อืม
อือหือ
กินไปปะ เอาผักหนึ่งห่อนเลยผักหนึ่งจะห่อน
อืม
กระปุ่นก็มีได้เลยค่ะ
ใส่กรอก
เห็นไหมว่า
สุดยอด หนึ่งปลา
เนื้อปลาหวาน
เลือกกลางแล้ว
ป้า กินได้
บ่ข้าวปุ้นมันน่ะลูก นะ เอาปุ่นมาลูก
กินปลาซ่าใช่ปะ ตอน
อืมเอาผักห่อ
อืม กินลูกกิน
มันผักอะไร เออ กาดหิน
ผักกาดหิน
หอดปลาบ่อน
ฮะ
ปลาบัวไม่ได้ไปเอามันได้กันนะ
ไปหันแล้ว
แม่กินกับปุ้นกับอันนั้นมันน่ะฮะกินน้ำจิ้มนั่นบ่เผ็ด
แม่ตะ โดด
แต่มันจะกินไปซะ
ไปสั่งแล้วลูก
ฮะ
อืมกินไปซะ
กินปลาซ่าก็กิน
เดี๋ยวปลาใส่บ่
อืมเนี่ยปลาน้ำจิ้มใส่ดิล่ะ
เดี๋ยวปลาใส่บ่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปมั่งไงครับ
ห่อนเนาะ
แบบมันสิฮ้อน
อืมอืมห่อน อืมกินไปซะ
ฮ้อนเด้ ลวก นั่นเด้
กินบ่เป็น
มันจะพูดออกมาแล้ว
ต้องไหนออก อืม
เส้นกลางมัน
อากาศ อากาศ
ก็ดี
ฮะ
ก็ดี
อากาศเย็น
ก็ดีฮ่าฮ่า
เย็น
เอาอยากมาอีกเรียงมาข้างมาได้
อืม
เนี่ยจัง มันบ่เป็นหยัง
เอาข้างตัวพี่
เออกิน หัวใหญ่ไปแช่ตู้เย็นสั่งอ่ะ อืมกลางแม่
เนื้อปลาหวานเนาะแม่มันสดเนาะ
ฮะ
เนื้อปลาหวานสด
ขาเบอะเลย
เพราะว่าซื้อมาใหม่ๆเลย ให้ก็เจ้าขาให้เลยอยู่ในตลาด
มันจะปลาอันนั้น
ปลา
ซีพี
ปลาอัน
บ่แม่นปลาซีพีเด้อแม่แม่นบ่
แม่
แม่นปลาซีพีบ่
อืม
เพิ่นเขาเจ้าสืบสาบ้านเฮามีแต่จังซี่แหละ
อืมเขาเอิ้นปลาซีพีบ่จังซี่
มีแต่ว่าอัน
บ้านคอยบ้านคอยเออซีพี
มันหนังตัวน้อยอยู่
โอเค
นะ นะ
ฮู้ได้จั่งใดว่าซีพีบ่ซีพี
อืมมันใช่ที่
มันเหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกันนั่นจะไป
ก็เจ้าเลี้ยงใส่สังนะหลายคือปลาดุก
บ้านเพิ่นอยู่ไสบุ
เอิ้นปลาซีพีนะไป
ผมเพิ่นอยู่ไกลอะ
อันนี้บ้านเพิ่นเนี่ยข้ามฟากไปนี่ ได้โรงเรียนไปน่ะ
ไปโรงเรียนไปประมาณ สามโลนะหรือสองโล
หืมหาตัว
เลยอีกบ่แม่นบ้านนั่นเด้
มันเลยอีกบ้านหนึงเลยว่ะ
ก็เลยโรงเรียนไป
อืม
มันก็สิบ้านนั้นก็เลยไปอีก
บ้านน่ะมันบ้านเนี่ยน้องมึง
อืม เออ
ครับบ้านหา
ฮู้อยู่ดอก
อืม
บ้านกำนันน่ะ
อืม
อืม
บ่แม่นบ้านนั่นเด้
เจ้ารู้จักเพิ่นซะบ่ เจ้ารู้จักเพิ่นบ่
พ่อรู้จักอยู่
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเล่นนำ ไปบ่ล่ะ
บ่
รุ่นน่ะซ้ำเนี่ย ใช่ได้ กินน้ำด้วยลูกเอาขึ้น
บ่ได้รถเขามา ผมก็อยาก
มันต้องไปเอาหล่อก่อน
อืม
บ่ท่านเห็นบ่เพิ่นนั่นผู้มาลงอีกปลา
ยัง
ลูกปลามเห็นอยู่บ่อยู่บ้าน
พันกว่าโต
มันบ่เห็นจังไดมันก็อยู่หั่น
อืม
เอามาลง
จะมีเอาหัง อยู่ในแพงแงงนะ
เนาะ
ไปอย่างแม่
สุแล้วปลา
เพื่อ เอามาจากเกษตรบ่
ฮะ
เอามาจากอำเภอบ่
เขาจะไปเอาอยู่ประมงมันพุ่น
อืม
โอ้น
อืม
ปลาร้อยเอ็ดพุ่น
อืม
กินข้าวกับกล้วยแล้ว
เอามาฟรีบ่
ฮะ
ฟรีบ่
บ่เลี้ยวซื้อ
จ้ะ
บ่ได้
ซื่อ
บ่ได้ซื้อ
มันหนึ่งมันเอาออกจากข้าวแนง
กรรมการ
มันหนึ่งมันใหญ่
บัว
บ้า
แล้ว
ฮะ
เอาออกจากข้าวแนง
กรรมการครับ
บ่
ได้แล้ว
พ่อจะซื้อยังไงซื้อมาก็เป็นของส่วนรวม
เบิดหัวอาหารสองสอบวะ
หัวอาหารไปซื้อ
หัวอาหารมาเลี้ยงมัน เอาหวานให้มันกิน
กรรมการซื้อบ่ อืม
มันจะพอได้ดอกเบิ่งอยู่หัน
มันจะปูเกีย
มันจะกูแก
ต้องแม่นหรือแม่ก็ ตอนมือ โล่งดังเขาตึกบ่ได้อะ
คือกูได้ตัวเราเลี้ยงแล้ว เลี้ยงไปปีวิทย์เลยอ่ะ
ก็บ่ได้ปลา
ฮะ
ตั้งแต่ลุงเบียดนะเล็กๆ
อืม กูเบ็ดก็บ่ได้เลยตัวน้อยๆนึงแม่เนี่ย
บ้านอื่นได้เบิ่ง
อืมแต่ตัวจำ
เอานี่ใส่หลายๆเนี่ยแซ่บ
อืม
เราก็สิว่าปลาหลายเนาะเพราะเขาเจ้าไปหลายคนเนาะ
อืมเดี๋ยวกูว่าไป มันจะได้เลยล่ะ
หมายถึงว่า คนเอาเบิด
อืม
นั่น
มัน แม่น้ำใหญ่เนาะมันสิไปเอา
เอาท่านี้ก็ห่อได้บ่บอล
มันเฮียนมันกินบ่เป็น
อือหือ
มันเผ็ด
อืมมาเสียบลงกัน
เบิ่งก้างน้อยเด้อ
เสียบเสียบง่าย
ก้างน้อยมีเด้
มันคนกลางปลา
เดินเส้นมัน
มันเสียบยานะ
ฮะ
ยาบ้านก็บ่พัดนี่ฮ้อนนะมันเฮียนยานะ
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวห่อได้ใช่ปะ แซ่บๆน้ำกัน
เจ้าว่าสิซื้อแผงใหม่
กินบักม่วงกับข้าวพร้อม
อืม
นะ
ซื้อมายังไม่เรา
ตัวหน่อยกินอิ่มจนเอี่ยม อืม น้องบอลกินแป๊ะซะ แป๊ะซะดัดแปลงเอาเอง เกินว่าแป๊ะซะดัดแปลง
เป็นหนึ่งปลาเพิ่นเลยอยากไปซะ
อืม
หัว
ธรรมดาแป๊ะซะบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้อบัด
ครับ แปดสาเหตุ
กินจนเละหมด คั่นอย่างเดียวคือยัง
จะใส่หน่อยขอบคุณเอาใส่อีก
ดีตัวข้าวปุ้นบ่ติดปาก
ใส่ส่วนไก่ตัวโลใส่ส่วน
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตาม แม่มะลิควนบ้าน กินข้าวแซ่บๆนำกันกับลูกกับหลาน เอ้ย กับลูกกับย่า แซ่บๆนำกัน
ร้านจะน่ารัก
แซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮา กับวิถีผู้เฒ่าเขาเจ้ามากินกับบักม่วง
สองมือสองคำเลยจ้อย
กับของหวาน โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ
ตอนนั้นก็ ข้ามเขาข้างเลย